สวัสดีครับอยู่กับผมแม็กคอนโทรลซิ่ง channel นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาชมรถเกี่ยวเหมือนเดิม เกี่ยวข้าวมะลิที่โคราชครับผม อำเภอชุมพวงเอา วันนี้เรามาอยู่กับ เจ้าพรกินรีการช่างครับผม โอ้ ดู ตรงเอวไม่หนา เท่าไหร่ครับพี่น้องแต่ดูกระทัดรัดดี โอ้ลุยน้ำเลยเอา เดี๋ยวเรามาดูเจ้าพรกินรี ทำงานหน่อย เป็นยังไงบ้างอืมมาฝั่งนี้ฝุ่นเลยพี่น้อง <laughs> เอาไปอีกแล้วเอา เอา เรามาดูสเปคเขาหน่อยอ่า เห็นบอกว่าตัวเดินไฮรัสครับผมโซ เอ๊ะไม่น่าถึงสี่สิบแปดนะน่าจะอยู่ที่สี่สิบห้าอ่าไปเครื่องยนต์ยอดฮิตพี่น้อง เค โอ แปด สี่ อุ้มสองตันเจ็ดว่างั้น คนขับบอกว่างั้นเอ้าเจอต้นฝรั่งอีกแล้วพี่น้อง หลักเกี่ยว สามเมตรอ่า โอ้แต่ว่าเสียงเครื่องนิ่มมากพี่น้อง กระทัดรัดดีพี่น้องไม่ เทอะทะ ถังอุ้มไม่เหมือนใคร เอาเรามาดูการทำงานของ เจ้าพรกินรีการช่างครับโอ้วันนี้เกี่ยวข้าวตั้งครับผม เอา ดูดิ เจ้าพรกินรีเราจะฟาดไหม โอ้เกี่ยวไปมากพี่น้องเออตามกันไม่ทันเอา เออไม่ได้เลยเออเนี่ยฟาดอย่างเดียวเลย ไปแท็กแปดสิบเซนพี่น้อง โอ้ไปฝั่งนู้นไม่ได้ครับผม มุมไม่ให้พี่น้องแสงไม่ให้ เอา โอ้มีความคล่องตัวสูงครับผม รอบเครื่องก็ ไม่ค่อยจัดเท่าไหร่ สบายสบาย เอาเจ้าพรกินรีการช่างเรา มาประจำการอยู่บ้านขุยอำเภอชุมพวง โอ้มาตั้งแต่ข้าวก็ขอสิบห้าพี่น้อง อยู่จนได้เกี่ยวข้าวมะลิเลย สุดยอดจริงๆครับผม เอา มาดู พร กินรีฟาดหน่อย เออมีแสงหน่อยพี่น้อง <laughs> ไม่มีแสงอะดูแบบครึ้มๆหน่อย เห็นบอกว่าวันก่อนฝนตกครับผม โอ้ อาทิตย์ที่แล้วไปอยู่ชัยภูมิพี่น้อง ไปถ่ายอยู่ชัยภูมิ เอา ดูเจ้า พรกินรี ดันเขาตั้งหน่อยเป็นยังไง ผมครับสุดยอดเลยครับผมขอบคุณเอ็มร้อย <laughs> ที่ให้หนึ่งขวดนะครับผมเอา ขอให้เกี่ยวได้เยอะครับพันไร่ครับปีหน้ามาใหม่เจอกันใหม่ ข้าวก็ใกล้จะหมดแล้ว เอา พอเดินให้ดัดว่างั้นอ่า โอ้ สี่สิบห้าอ่าถ้าพี่โอ้ <laughs> ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยครับผม เอา เครื่องยนต์ ฮีโร่เกโอแปดสี่อ่า เทอร์โบเดียว อุ้มสองตันเจ็ด ผักเกี่ยวสามเมตร เกรดทั้งคันครับผมไม่เน้นสติกเกอร์ครับผม โอ้แต่ก็ดูดีนะครับผมไม่ สติกเกอร์ไม่เยอะก็ดี เอาโอ้ เกี่ยวไวมากครับผม เอาคงจะดู ถ้าดูจนจบโอ้ เป็นชั่วโมงก็ไม่จบครับผมพี่น้องเพราะว่าข้าว ประมาณ แปดเก้าไร่ สิบไร่นู่นแหละ เอา โอ้เอา เราก็ได้มาดูเจ้าปอนโอ้สว่างแล้วพี่น้อง แสงอาทิตย์ออกแล้วค่อยชั่วหน่อย เอา เดี๋ยวกลับไปกลับมา โอ้ เดี๋ยวนิ่มมากครับผม โอ้ โอ้เกี่ยวไวมากครับผมวิ่งตามกันไม่ทัน สุดยอดครับสุดยอดครับพรจินลี โอ้ ติดข้างอุ้มว่ารุ่นเก้าห้า ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไร แต่รู้รู้ว่าโอ้เกี่ยวดีมากครับผมพี่น้อง เห็นบอกชาวนา บอกว่าโอ้คันนี้เกี่ยวดีเกี่ยวนิ่มอ่ะ โอ้ลมพี่น้องลมแรงมากอาจจะมีเสียงลมบ้างขออภัยด้วยครับผม โอ้เจอข่าวตั้งวิ่งเลยครับพี่น้องพรจิรีการช่างเอาใครสนใจหรือใครเป็น เอฟ ซี พรจินรีการช่างก็ฝากกดติดตามด้วยครับ เอา โอ้ท้องฟ้ามืดเลยพี่น้อง เอา คลิปนี้เรา คงจบไว้แค่นี้อ้าว เพราะว่าถ้าดูจบโอ้เป็นชั่วโมงพี่น้อง เอาสุดยอดครับผมบอกว่าสุดยอดเลย พรจินรีการช่างเอา เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปแล้วพรจินรีการช่างครับผมโอ้ สุดยอดนะครับผม โอเคนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ฝากกดติดตามด้วยครับ